โตในกินเยียวยาเนาะ
ไม่รู้สีอะไรนะ
เยียวยาเป็นสีเป็นสีแรงฮะเนาะ
อ่าสีแดงนะฮะสีแดง
หญ้าทั่วไปจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ
ครับผม
หญ้านี้เปลี่ยนสีนะคะแต่ก็บอกว่าสีเขียวเขาก็ทานได้อยู่นะ
สีเขียวก็ไม่ แต่ไม่ค่อยนิยมครับ
ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ใช่ไหม
จะฝืดคอนิดหน่อยฮะ ถ้าเป็นสีแดงนี่จะคล่องคอหน่อยนะครับ เห็นหรือยังเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ไปเก็บ คือเกานั่นเองใช่ไหมครับอ๋อ
เกาใช่ค่ะ
ผมได้ศัพท์ใหม่อีกแล้วจากคำว่าอ่อนเอ๊ะคืนนี้เราจะไปย้ายคมกันที่ไหนดี ลีลาเหลือเกินนะ
ลีลามากนะคะ
เออ
ไปละไปละหาแล้วนะคะโอ้ย
ได้กลิ่นได้กลิ่น
ได้กลิ่นได้กลิ่นละเริ่มละเริ่มละ
อ่าได้กลิ่นได้กลิ่น เอ้าโอ้โหตกใจนิดหน่อย
แสดงว่ากลิ่นยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยคุ้นนะฮะ
นะ
อ่าเรียบร้อย
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่ โอ้ ลักษณะตัวตัวนี้จะอิ่มนะคะอิ่มแล้วหรือว่ายังไม่อิ่ม ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วยนะคะ อย่าลืมสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ในช่วงเช้านะคะ กับกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะในช่วงเทศกาลออกพรรษาค่ะ เช่นเคยค่ะ ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีที่บริเวณทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ พี่น้องทั้งชาวแม่ฮ่องสอนและชาวต่างจังหวัด นักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ที่ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูในช่วงเวลา หกโมงเช้าด้วยค่ะ
ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมเราไปทำบุญด้วยกันนะครับตอนเช้าๆนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับถึง
ค่ะ
การแข่งขันกีฬานะครับที่ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ บี นะครับแล้วก็พี่เอเภสัชนะครับ
ค่ะที่มีรายชื่อทั้งหมดนะคะ
สามทีมนะครับมาถ้ามาแล้วนะครับมารายงานตัวด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ทราบเพื่อจะเรียกรับขึ้นรับรางวัลบนเวทีนะครับ
ค่ะ
ตะกร้ออาวุโสนะครับตะกร้ออาวุโสนะครับมีต้นว่านเคเบิลทีวีนะครับณโรงการค้านะครับแล้วก็ลานนาการบัญชีนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตะกร้อประชาชนนะครับลานนาการบัญชีนะครับจาก จากปรัดนะครับถ้าอ่านผิดก็ประทานอภัยด้วยนะครับและ
ค่ะ
เอ พี Cleaning นะครับ
ค่ะมีอีกไหมคะมีหลายประเภทเลยนะคะอีกสองประเภทค่ะ
มีครับ ตะกร้อลอดห่วงนะครับลานนาการบัญชีนะครับ Mac and My นะครับต้นว่านเคเบิลทีวีนะครับแล้วก็เปตองนะครับทีมการหนึ่งนะครับนาเนียสี่ป่าปุสองนะครับแสดงว่านาเนียส่งยี่สิบกว่าทีมแน่ๆมีนาเนียสี่นะเนี่ยไม่ธรรมดา
<laughs> เห็นตลอดนะคะก็ขอให้แม่รายงานตัวด้วยนะคะสำหรับทีมไหนถ้าไม่รายงานตัวเราจะถือว่าสละสิทธิ์นะคะ
เงินรางวัลจะเป็นของของพิธีกรแต่เพียงผู้เดียวนะของอ๋อของคุณหนึ่งเหรอครับ
ของพิธีกรสองคน <laughs> ของคุณหนึ่งเหรอคะ
นะคุณหนึ่งจะไม่แบ่งเราเลยนะครับเอาละเรามาชมการแสดงดีกว่าอีกสองชุดนะครับของ
ค่ะนะอ่ะ มาไกลด้วยจากหัวเมืองนะคะสองชุดการแสดง
จากเครือ จากเครือข่ายวัฒนธรรมไตหัวเมืองนะครับมาร่วมกับเราด้วยสองชุดการแสดงช่วงนี้
ค่ะ มีมีชุดอะไรบ้างคะสองชุดการแสดงนี้
มี ก้าลายและก็ก้าปั่นกองอีกแล้วนะครับ
ค่ะลักษณะจะเป็นยังไงจะแตกต่างกัน เสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับการ